สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิให้มาเบิ่งรถ ยันม่า สามเก้า ขายครับขาย รถผมเองครับ รถปี ถ้าจำบ่ผิดน่าจะปีห้า ห้าเจ็ดบ่ มันเบิดงวดไปปีหนึ่งแล้วไหม ส่งงวดหกปี ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดหรือห้าแปด ห้าแปดครับ น่าสิไปประมาณปีห้าแปด สภาพก็โอเคครับ แค่บ่ได้ล้างซื่อซื่อ ใช้งานได้ปกติครับ นี่เอาให้เบิ่ง ซีลบ่มีรั่วครับ ซีลข้างนี้ก็บ่รั่ว รถก็ประมาณ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งก่อน จักชั่วโมง นี่ครับ สามพันเอ็ด อันนี้ก็สามพันเอ็ดนี่บ่ได้ไถเด้อพี่น้อง อืม เอาไว้ถ้า ไอ้ นี่ใส่หางนี่แล่นไปนาซื่อซื่อครับ แล้วก็ติดเครื่องสูบน้ำซื่อซื่อนะ ปั่นพีดีโอ เพราะว่ารถไถก็มีอยู่แล้ว เบิ่งแต่ยางก็รู้ ชั่วโมงมันสูงซื่อซื่อ ยางยังเต็มครับ ล้อหน้าบ่เคยเปลี่ยนครับ ยางบ่เคยเปลี่ยน รถบ่เคยเปลี่ยน ใบดันก็เบิ่งแต่ใบมันก็ยังเต็มอยู่ใบเกรดพี่น้อง แต่ออกมาบ่เคยเปลี่ยนครับ ซีลข้างนี้ก็บ่รั่วครับ บ่รั่ว ทุกอย่างใช้ได้งานปกติ เดี๋ยวสิลองสตาร์ตเครื่องให้เบิ่งครับ เดี๋ยวสิขี่ออกไปให้เบิ่งข้างนอก เครื่องนิ่มครับ ถ้าขี่ออกไปข้างนอกลองเครื่องให้เบิ่ง ล้อหน้าใช้ได้ปกติครับ บ่ได้เร่ง ถ้าเร่งแรงขึ้นแรงครับ เร่งช้าขึ้นช้า ข้างหลังก็ปกติ อันนี้รอบมันอยู่ ผมตั้งรอบไว้ต่ำแหน่หน่อยเลย เสียงมันเลยสั่นนะ ถ้าเป็นรอบพันหนึ่งปกติก็โอเคครับ ใช้ได้ นี่ ถ้ารอบปกติครับ รถทั่วไปมันสิรอบอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ครับ ลองให้เห็นกันเลย แค่บ่ได้ล้างซื่อๆเด้อ เอฟ ซี เด้อ มันเลยเป็นแบบหมองๆจักหน่อยนะ บ่ได้ล้างซื่อครับ รถบ่ได้ใช้งานมา ว่าง่ายๆว่ารถจอดเพราะว่าผมก็มีสองคันเนาะ รถจอดแหละว่าง่ายๆเลยรถจอดมาสามปีแล้วครับเพราะว่าออกรถไถใหญ่ก็มาสามปีตะกี้ก็ไถนาก็ไถแต่ของเจ้าของ หัวแบตขึ้นเกลือหน่อยนึง หน่อย เอฟ ซี เนาะ เครื่อง บ่มีเยิ้มครับ ปกติเลย อันนี้มีคราบน้ำมันหน่อยหนึ่งคือว่าสายนี่มันแตกครับนี่ได้เปลี่ยนใหม่สายน้ำมันมันโซล่ามันแตกครับ เครื่องบ่มีเยิ้ม เอาไปคือว่า กริบกริบครับบ่มีเยิ้มบ่เคยเปิดครับบ่เคยเปิดอิหยังเลยเบิ่งแต่นี่ มีอยู่ขีดเก่าครับบ่เคยแตะต้องอิหยังเลย กับเครื่องครับนี่ บ่เคยเฮ็ดหยังครับ ครับ แต่ว่ากรองเป่าตลอดเฮ็ดงาน ร้อนบ่ล่ะหม้องนี้ นี่ครับการเผาไหม้ยังดีครับ บ่มีคราบน้ำมันออกมาแม้แต่น้อยเดียวครับ เบิ่งได้เนาะ เอฟ ซี บัดสิว่า ขายครับ ขาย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  อ่าเดี๋ยวสิว่าตั๋วกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ อ่า ฝั่งนี้ฝั่งหลังนี่ ซีลข้างข้างขวารั่วครับบ่ได้เฮ็ด บ่ทันได้เปลี่ยน ถ้าสิเอาก็เปลี่ยนให้ก็ได้ ถ้าสิเอาอีหลีก็สิเปลี่ยนให้หรือสิไปเปลี่ยนเองก็ได้ ตัวหนึ่งก็บ่จักบาทครับบ่ถึงห้าหกร้อยซ้ำซีลแต่ว่าข้างข้างซ้ายบ่รั่วครับ นี่คือบ่ตั๋วกันแถวนี้มันเยิ้มแรงก็คือว่าเราเอาน้ำมันชำโลมครับ มันเลยเปื้อนแรงหน่อยหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันรั่วออกหน่อยหนึ่งบ่ได้ตั๋วอันนี้บ่ได้ล้างครับ บอกตรงๆเลยบ่ได้ล้างรถ อย่าไปเบิ่งสีพี่น้องอย่าไปเบิ่งสี สีมันก็ตามกาลเวลาครับเจ็ดปีแปดปีแต่ว่ารถจอดไว้ก็จอดไว้นี่นะครับ บ่ได้ใช้งานจักเที่ยมีแต่ไก่ล่ะขึ้น ไก่ใช้งานให้นะครับเนาะอุปกรณ์ก็ มี หน้า กับนี่ครับข้างหลังแถมคานให้พร้อมไปเลยก็ได้ นี่ครับ รูสลักก็ เบิ่งแต่ว่าใช้งานหลายบ่หลายพี่น้องเบิ่งแต่ว่ารูสลักผมยังเต็มอยู่ บ่ทันได้สึกพอหน่อยอยู่ครับนี่ให้เบิ่งกันตรงๆเลย ฐานนี่ครับเบิ่งแต่จอดไว้ขึ้นสนิมขึ้น คือว่ารถเก่าเก็บนะพี่น้องเนาะ นะครับบ่มีหลวมครับยังแน่นเปี้ยอยู่ อันนี้สลักมันน้อยกว่าซื่อครับ มันบ่แม่นสลักของมันนะ ถ้าเป็นของมันมันก็ฟิตเปรี๊ยะครับ นิดหน่อยครับ ใบพานก็เต็มครับ ขี้เมากะเต็มเลยแหละ ทุกอย่างยังเต็มอยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะ ขาด ตะขาดนี่ก็ไปเฮ็ดใหม่ก็ห้าพันแล้วครับ ขาดยังเขียวยังงามอยู่เลย อีหลีผมบ่ตั๋ว รถบ่ค่อยได้ใช้งานครับ นี่ครับ สีก็ยังผานหนายังติดอยู่เลยนะ ให้เบิ่งรวมๆ แต่ว่าตัวครับกระทะบ่มีแตกครับ เดิมทุกอย่างครับ เครื่องบ่เคยแกะ อิหยังบ่เคยแกะ แต่ว่าเพลานี่เคยแกะเทื่อหนึ่งครับ แกะเปลี่ยนซีล ข้าง ข้างซ้าย ใน เอฟ ซี นี่ครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เบอร์โทรศัพท์กะเบอร์ผมเองกะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ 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 ศูนย์ ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ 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 ศูนย์ ราคากะ เปิดไว้ยี่สิบแปดครับ สองแสนแปดหมื่นบาท ต่อรองได้ครับ ถูกหรือแพงนี่ ก็ลองโทรมาคุยกันเบิ่งครับ ถ้าสิเอาอีหลีอยู่ไกลก็บ่ต้องมาเบิ่งรถก็ได้ หรือสิมาเบิ่งก็ได้ บ่มั่นใจครับ รับประกันให้ เอาไปก็ใช้งานได้เลยครับ เจ้าสิบ่ได้ไปเก็บหยังก็แค่สิไปเก็บแค่ซีลข้างครัวซื่อซื่อ เนาะพี่น้อง ถ้าราคาได้เว้าถูกใจกันก็ อ่า แถมผานขุดมันให้พร้อมผานหนึ่งก็ได้ แต่ว่าผานยกล่องบ่ได้ให้ครับ เพราะว่ารถใหญ่มันใช้ได้อยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าผมก็ไว้ขุดยกล่อง แต่ว่าผานขุดมันรถผมมันใช้บ่ได้ รถใหญ่คันใหญ่ของผม เอฟ ซี มาเบิ่งได้ครับ อยู่บุรีรัมย์ อำเภอบ้านกรวด แค่สภาพไม่ได้ล้าง ยางก็ใช้ได้อีกหลายปีครับ ยังเต็มอยู่ ทุกอย่างเปี้ยครับ เปี้ย บ่มีรอยแตก บ่มีรอยหยังเลย นี่ก็ให้เบิ่งเนาะ ถ้าล้างออกแจ่มครับ สีในกล่อง สีในนี่ มีรอยแตกนี่ เดี๋ยวสิว่าตั๋วอีก นี่ แตกไฟเป็นธรรมชาติครับ กับแตกหลังคาหน่อยหนึ่งครับ ออกมาปีแรกเลยครับ หัดใหม่ใหม่ตำหลังคาเรือนเขา <laughs> อ่ะนี่แหละครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ สำบายดีครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเด้อด่วนๆครับ สำบายดีครับ อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งทางล่างก่อนเดี๋ยวจะฟังเดี๋ยวว่าให้เบิ่งทางล่างเนาะอ่ะอ่ะ นี่ครับเบิ่งทางล่างเลย ทุกอย่าง รถบ่ค่อยได้ใช้งานครับเอามารับจ้างก็บ่ได้รับจ้างไถแต่ของเจ้าของครับเพราะมันเป็นรถน้อยเนาะ รับจ้างเพิ่นก็บ่ค่อยจ้างกันรถน้อยครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายครับสำบายดีครับ